กลับมาพบกับ BenewsOnline กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ และนี่คือ อี พี สุดท้ายกับ Isuzu D-Max Hi-Lander รุ่น สี่ ประตูกับเครื่องยนต์ สองจุดสอง Ddi Max Force ที่มาด้วยพละกำลัง หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าแรงบิดสูงสุดที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรค่ะ แต่ว่าเจ้า Highlander เนี่ยก็มีเครื่องยนต์ที่เป็น สามจุดศูนย์ Ddi Max Force ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งตัวนั้นเนี่ยจะมาด้วยพละกำลังที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าแรงบิดสูงสุดที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร อย่าเพิ่งไปเทียบกับ Highlander X Series Part แรกนะ ตัวนี้เป็นตัวดั้งเดิม รุ่นดั้งเดิมเลยว่าถ้าไม่มีชุดแต่งเนี่ย Highlander เปลี่ยนอะไรไปบ้าง มาดูกันเลยค่ะ อย่างแน่นอนค่ะ สิ่งที่เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดเลย คือเรื่องของกระจังหน้าที่ใช้ความเป็น multi layer แต่จะมีความแตกต่างจาก V-Cross เล็กๆ น้อยๆ อย่างเช่นในเรื่องของตัวที่ครอบตรงนี้นะคะ ที่จะมีบางจุดเนี่ยที่จะไม่ได้คลุมดำทั้งหมดก็จะมีการเปลี่ยนนิดนึงนะ เรื่องของตัวที่เป็นตัวระบายอากาศตรงนี้ Active Air Intake ตรงนี้ก็จะมีการเปลี่ยนเช่นเดียวกันนะคะ อย่างอย่างที่บอกเลยว่ามีความเป็น multi layer เล่นกับ layer หลาย ๆ ชั้นก็จะมีความสวย ก็จะเป็นสไตล์แบบว่าสวยแบบดั้งเดิม ถ้าเกิดคุณอยากได้แบบว่าสปอร์ตหน่อยก็ไปแต่งหน้าทาปะด้วยชุด X Series Part แรกนั่นเอง ต่อมาในส่วนที่เปลี่ยนไปนะคะ เรื่องของไฟ แน่นอนตัวนี้จะมีการเล่นลูกเล่นที่เป็น modern line มากยิ่งขึ้น มีการตกแต่งเข้ามาตรงนี้นะคะ ก็ทำให้ดูมีความโฉบเฉี่ยวเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เขาเรียกว่าดั้งเดิมก็จริงแต่ว่ามีความ modern ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลได้เลย ทีนี้เรามาดูในส่วนของด้านข้าง สิ่งที่มันจะเห็นได้ชัดมากที่สุดเลยก็คงจะเป็นในส่วนของล้อนั่นเองค่ะ ที่ตัวนี้จะมาด้วยสีที่เป็นอย่างที่นัทบอกนะคะ ว่ามันจะมีความเป็น two tone เรื่องของตัว Max นะคะ สิบแปด นิ้วเหมือนกัน แล้วก็อย่างที่บอกความแตกต่างจากชุดที่เป็น X Series คือคำว่า Isuzu จะไม่ใช่สีแดง แล้วก็ตัว Max เนี่ยจะมีความเป็น two tone อย่างตัวนั้นเนี่ยจะเป็นสีดำ ถ้าเกิดจำไม่ได้ย้อนไปดู part แรกนะคะ เทียบแบบเทียบแบบเฟรมต่อเฟรมไปเลย ต่อมาค่ะ ในส่วนของนี่ด้านข้างที่นัทบอกนะคะ ว่าเขาจะมีการใช้เป็นสีเงินแบบนี้นะคะ ที่เข้ามาเป็นในส่วนของบันไดด้านข้าง ซึ่งในตัวที่เป็นรุ่นแต่งเนี่ยจะเป็นสีดำ เน้นความดุดันไว้ก่อนเบื้องต้น ส่วนในส่วนด้านท้ายมาดูนิดนึงค่ะ นี่ ไฟท้ายยังคงเป็น Clear Lane เหมือนเดิมนะคะ Isuzu D-Max ที่ฝั่งนี้ และฝั่งนี้ก็จะเป็นชุด M M เนี่ยมันจะเป็นรุ่น M ก็คือรุ่นที่เป็นตัวท็อปนั่นเองนะคะ ก็จะมีทุกอย่างมาให้ครบเลย แล้วก็แน่นอนเดี๋ยวนะจะพาไปดูดีไซน์ภายในที่มีการเปลี่ยนไปเล็กๆ น้อยๆค่ะ ตามมา ยาวๆเลยเพราะว่าด้วยความที่มันเป็น อี พี สุดท้ายเนาะมันเลย flow สุดๆ ไปเลยล่ะตัวเธอ นี่ค่ะ ในเรื่องของการออกแบบแน่นอนว่าตัวนี้ยังคงมาด้วยปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางนะคะ แล้วก็ที่สำคัญตัวเบาะก็จะมีความ Cool Max ก็คือสามารถระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เรื่องของระบบ เอ ดัส แน่นอนเพิ่มเข้ามา สี่ อย่างเชกเช่นเดียวกันกับ V-Cross เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวที่ควบคุมรถให้อยู่ในเลน แล้วก็มีการควบคุมรถให้อยู่ในเลนในกรณีที่เกิดเหตุ ฉุกเฉิน แล้วก็จะมีเรื่องของการควบคุมรถไม่ให้ออกนอกเลน พร้อมกับมีการเตือนให้ด้วย และที่สำคัญอีกโหมดหนึ่งก็คือการขับรถตามรถคันหน้านั่นเอง ก็คือควบคุมรถให้ตามรถคันหน้าได้ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนที่เพิ่มเข้ามานอกนั้นยังคงเหมือนเฉกเช่นเดิมนะคะ ส่วนเรื่องของดีไซน์การตกแต่ง สังเกตเลยด้านในจะเน้นเป็นสีดำเป็นดำทะมึนแบบนี้นะคะ ก็จะมีการใช้สีที่เนี่ยมีลูกเล่นติดตัดกับสีโครเมียมนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่ว่าให้ความสปอร์ตใกล้ๆเคียงๆกัน แต่ว่า X Series สำหรับนัทถ้าใครชอบความสปอร์ตและชอบสีแดงมากกว่า ก็ต้องไปจับที่ X Series เพราะอย่างที่บอกอย่างหน้าจอดิจิตอลของผู้ขับขี่เนี่ยของคนขับเองเนี่ยมันจะไม่ได้มีสัญลักษณ์ X แล้วก็จะไม่ได้เป็นสีแดงแบบตัวนั้น แล้วก็ Isuzu ตรงนี้สังเกตเห็นไหมคะ นี่ก็คือใช้เป็นสีเงินแบบนี้เฉกเช่นเดียวกันอ่าซึ่งอันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆค่ะ ประมาณนี้เลยสำหรับในส่วนของทั้ง สี่ รุ่นที่พาไปชมที่ Isuzu เดี๋ยวจะทำการเปิดตัว เอ่อเปิดตัวแล้วแหละ เพราะว่าคลิปนี้จะ on ในวันที่เขาเปิดตัวพอดีพร้อมกับเรื่องของ range ราคา ทีนี้ก็อย่างที่บอกค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นสาวก Isuzu ก็ดี หรือว่ากำลังมองหารถที่มันตอบโจทย์ แล้ว Isuzu ดันไปโดนเส้นพอดี ก็อย่าลืมค่ะ ไปทดลองไปสัมผัสกับเขาได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศอ่ะก็ลองดูนะคะว่า เอ้ย Isuzu ก็ไม่ใช่แบรนด์ที่ขี้ริ้วขี้เหร่ทุกคนก็รู้อยู่แล้วเรื่องของสมรรถนะต่างๆ เขาก็ทำออกมาได้ดีทีเดียวนะคะ เรื่องของกล้องอะไรต่างๆอ่ะสำหรับนัทนะ เวลาที่เราจะเลือกรถสักหนึ่งคันนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Adaptive เรื่องของอะไรเรื่องของเอ่อระบบเทคโนโลยีการขับขี่ความปลอดภัยใดๆแล้วอะสำหรับนัทกล้องก็เป็นส่วนสำคัญแม้นัทจะเป็นคนไม่ค่อยใช้กล้อง แต่เวลาที่เรากดกล้องแล้วกล้องไม่ชัดมันขัดลูกหูลูกตาอยู่พอสมควรเลยนะคะ แต่กรณีนี้บอกเลยว่า Isuzu ทำกล้องออกมาชัดมาก นี่ก็ยังคงเป็นตัวที่เขาเรียกว่าเป็นพิเศษของเขา ที่สำคัญตอนนี้เขามีกล้องมองหลังเนาะเวลาถอยอะไรเงี้ยมีเส้นไกด์ลง guideline ให้อะไรเรียบร้อยก็คือ เรียกว่าจัดเต็มมาให้ในทุกๆรุ่น ทุก line up ของทาง Isuzu เลยทีเดียวนะคะ ก็อย่าลืมไปติดตามเขากันไว้ด้วย และที่สำคัญวันนี้พอหอมปากหอมคอประมาณนี้เจอกันมา สี่ อี พี แล้วเดี๋ยวจะเบื่อหน้ากันซะก่อนนะคะ ก็ขอบพระคุณทุกคนมากนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และเป็นกำลังใจให้กันด้วย และเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ จะพาไปชมรถอะไรบอกเลยว่าเดือนนี้แน่นขนาดติดตามไว้นะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ